เอาลีโอ มาลีโอมา ลีโอขึ้นเลยลูก จ่อยมานั่งทำไมเนี่ย นั่งทำไมจ่อยก็กินแล้วนะข้าวอ่ะ ลีโอไปไหน จ่อยเอ้ย อ่ะไม่อิ่มเติมใหม่ เติมใหม่เติมใหม่ แล้วสองแม่ลูกนี่ล่ะ สองแม่ลูกตรงเนี้ย ใครร้อง อ่ะใบบัว มาให้พี่ก็กินด้วยลูก ไปกินน้ำไปแล้ว ใบบัวนี่ นี่มาตรงนี้สองแม่ลูกหลงเข้าไปแล้ว ไงแม่ สามสี แล้วไงเนี่ยเงียบหายไปเลยนะเนี่ย ตามตัวไม่ค่อยเจอเลย ตามตัวไม่ค่อยเจอ อุ้ยตาใสปิ้งเลยอ่ะหายแล้วเนี่ยไม่สบาย กลับมาฟังแม่บ่นก่อน เดี๋ยวพาลูกขึ้นหลังคา ไงลมมันเย็นดีเหรอตรงนั้นน่ะ ลมเย็นใช่ไหม โหเอ้ย เล่นกระถางอีกแล้ว แบ็คโฮ ดำๆจัดการน้องดิ จัดการเลย ไม่ต้องมาวิ่งหนี จัดการ จัดการน้องเลย น้องดื้อ ตามไว้ ตามไว้ลูก ตามไว้ อย่าให้น้องคลาดสายตานะ ตามไว้ลูก อุ้ยลังนิดเดียวจะเข้าไปได้ยังไง เอามีความพยายามสูงมาก เอา ลังนิดเดียวเอง ได้ไหมเนี่ย โอ้โห กล่องแค่นี้ก็จะเข้า จัดการเลยดื้อ ดำๆจัดการเลยนะ น้องดื้อ เนี่ย อ่ะ เข้ากรงไปเลย ไปเลยเข้ากรงไปเลย โอ้โห ลีลามากเลยนะ ดำๆตามน้องไว้ เอาเอา เอา เอา แบคโฮหายไปไหนอะ ลีโอเห็นแบคโฮไหม ดำๆน้องไปไหนลูก โอ้โห อยู่นู่นเอง โอ้โห ลงได้ไหมเนี่ย ดำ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 เฝ้าน้องไว้ เฝ้าน้องไว้นะ เฝ้าน้องไว้ อย่าให้ไปข้างนอก อือหือ อ่ะ น้องลงมาแล้วลูก แบคโฮสงสารพี่เลี้ยงบ้าง พี่เลี้ยงเหนื่อยแล้วนั่นน่ะ พี่เลี้ยงเหนื่อยแล้วลูก ดำๆเหนื่อยยังเปลี่ยนบ้างอะ เปลี่ยนให้ลีโอดูน้องบ้าง ลีโอดูน้องบ้างนะ ดูดูดู ใครดื้อปะใคร ดูไว้ลูกดูน้องไว้ ทำหน้าที่ดีมากเลยอะ ตามตลอด โอ้สีนิน หยุด หยุดเลย อย่า อย่า มาครับ มาครับ นอนเลยนะครับ ปล่อยไม่ได้แล้วครับ นอนเลยนะครับ นอนเลยนะครับ ถึงยังไม่มืดก็ให้นอน